โอเคครับ ต่อมาเรามารีวิว ฮานาโกะมั้งนะ เรื่องอะไรสักอย่างเหมือนจะเคย ดูนิดนึง ตัวนี้วางได้สามตัว ก็โอเคครับ ดู passive เลยเนี่ย ค่าวางพันสองห้าสิบค่อนข้างถูก โอเค passive แรก ทุกๆคิว Ghost-san จะได้ damage ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หกสิบ วิ ก็คือ ไม่มี ไม่มี cap ไม่มีเขียบเขียนบอกแสดงว่าเก็บได้เรื่อยๆ แต่ หกสิบ วิก็จะหายไป ศูนย์จุดสอง ก็คือน่าจะสุดที่จุดจุดหนึ่งนั่นแหละ passive ที่สอง ตีติด burn ห้า วิทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ unit นี้ โหดนะเนี่ย รวมกันเป็น สองพัน กว่าๆก็พอๆกันกับตัวตัวธรรมดาในนี้เลย ก็พอๆกับโบลี่ที่ยังไม่อีโว โอเค passive สาม หลังจากฆ่า สามร้อย มอน สามร้อย ตัว Ghost-san จะ summon spirit ข้างๆเขาแล้วก็ จะตีเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะ ตีคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ฮานาโกะ Ghost-san เรียกอะไรก็ช่างเถอะ ตอนที่สปิริตโดน summon ออกมา Ghost-san จะทำ damage ไอจะมี damage เพิ่มขึ้น สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ อู้ดีนะ ศูนย์จุดหนึ่ง เลย อิ่มๆ น่าจะเดือด โอเคครับมาดู ท่าโจมตีด้วยท่าแรก ยิงอะไรไม่รู้ ติดเผาไหม้ มามามาอัพหนึ่งไม่มีอะไร อัพสองมีท่าใหม่แล้วก็ cooldown เยอะขึ้นมากๆ <coughs> อัพเลยเป็น circle ตีหลายฮิตแล้วก็แบบ อะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่รู้ ทำไมถึงเป็นธาตุลมกันนะ ตีติดไฟ เกมนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย โอเคครับ อัพสาม อัพสี่ ลด cooldown เพิ่ม damage เหมือนเดิม ต่อไปเป็น ธาตุทอร์นาโด โอนิบิส ทอร์นาโด ตีเป็นลาย ไหนทอร์นาโดนี่ อ๋อ ไอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ย อ๋อ นี่ไง ตีเป็นลาย โอเค ก็ โอเค ขั้นสุดท้ายเป็นทัตสึมากิ cooldown เยอะสุดๆ สิบเอ็ดวิแต่ damage เพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัว มากด อัพเลยเป็นโคนว่าแล้ว โคนจริง อัพขั้นสุดท้ายตีสิบวิ damage สามหมื่น โอ้โห ค่าอัพทั้งหมดหมื่นสองไอ้แสนสอง ไอ้แสนหกดิ แสนหก อัพจนตามแสนหก damage สามหมื่นบวกกับ เผาอีก เผาอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ ตัวนี้เก่งใช้ได้เลยตีช้าช้า โอเคครับ เดี๋ยวก็ดูอีก passive เดี๋ยวผมไปเก็บคิวก่อนแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ สักครู่ครับ โอเคครับ เก็บครบแล้ว ครบสามร้อย takedown damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาเลยอีกสามสามเปอร์เซ็นต์ <coughs> ตอนนี้ก็กลายเป็นสี่หมื่นแล้วก็จะเสก ตัวเองมาอีกตัวหนึ่ง damage ครึ่งหนึ่งถูกต้อง damage สองหมื่น โอ้ my god ถ้า buff ศูนย์จุดหนึ่งนี่คือ สองแสนทำ damage เผาอีก แสนหนึ่ง ยังไม่พอมีร่างเงามาอีก แสนหนึ่ง โอ้ my god ตัวนี้แบบเบิ่มเบิ่ม ตัวนี้ควรหามากๆ ก็คือคุ้มสุดๆ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ โอ้ตัวนี้อัปเดตนี้มีแต่ตัวดีๆ โอเคครับ ก็มาเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวจะมารีวิวซีโร่ถ้า ฟาร์มเสร็จแล้ว โอเคครับ